สวัสดีครับผมสวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ได้มีโอกาสนะครับ ไปติดต่อ ศาลแขวงชลบุรีนะครับ ก็ ศาลแขวงชลบุรีนี่ก็คือเจ้าของคดีนั่นเองนะครับพอดีโดนจับนะครับโดนคำพิพากษาที่ศาลชลบุรีนะครับ ก็วันนี้นะครับได้มีโอกาสเอาความรู้มาฝากพี่ๆสมาชิกทุกท่านนะครับ ก็คือ ผมเองนะครับโดนจับคดีเมาแล้วขับนะครับ ทีนี้คดีเมาแล้วขับเนี่ย พอเราโดนจับปุ๊บนะครับ ประวัติเราเนี่ยนะก็จะ ขึ้นบัญชีเลยนะครับว่ามีประวัติอาชญากรนะครับหรือว่าประวัติอาชญากรรมนั่นเองนะครับก็ถ้าเกิดว่ามีใครตรวจสอบเราหรือว่าเราไปเซ็นยินยอมให้ใครตรวจสอบเราเนี่ย นะครับเขาก็จะตรวจสอบเจอนั่นเองนะ ทีนี้วันนี้ก็เลยมีความรู้มาฝากนะครับว่า สมมุติว่าเราอยากทำงานโรงงานหนึ่งนะครับแต่โรงงานนั้นเขาจะตรวจสอบซีเรียสนะครับอาจจะตรวจสอบ ย้อนหลังเป็น10 ปีเลยนะครับ ซึ่งถ้าเราไม่จัดการประวัติของตัวเองเนี่ยโรงงานเขาก็จะตรวจสอบเจอนะครับ ทีนี้ว่า วิธีการแก้ไขก็คือ เราต้องไปดำเนินการเอาเอกสารที่ศาลนะครับ เอกสารที่เราจะเอาก็คือมีอยู่2หัวข้อนะครับ2อย่าง1ชุดนะครับก็1เลยก็คือ สำเนาคดีถึงที่สุดนะครับแล้วก็ สำเนาคำพิพากษานะครับของศาลนะเป็น2อย่างนะแต่1ชุดนะครับ เราเข้าไปนะครับเราก็บอก หน้าเคาน์เตอร์ข้างหน้านะครับประชาสัมพันธ์ข้างหน้านะครับแล้วก็ บอกเขาว่าเราจะมาคัดสำเนาคดีนะครับแล้วก็คดีถึงที่สุด นะครับสำเนาคำพิพากษานะเขาก็จะให้เราเข้าไปใน สำนักงานที่เขาทำเอกสารอยู่นะครับ เราก็ถือบัตรประชาชนไปแจ้งเขานะครับเขาก็จะให้บัตรคิวเรามานะแล้วก็จะมีเอกสารนะครับ ว่าเราอยากได้อะไรบ้างนะครับให้เราติ๊กติ๊กแล้วก็เซ็นรายละเอียดกรอกรายละเอียดลงไปว่าเราต้องการอะไรนะครับ แล้วก็ไปยื่นนะทีนี้เขาก็จะให้บัตรคิวนะครับมานั่งรอ พอเราได้บัตรคิวเรามานั่งรอปุ๊บนะครับพอเอกสารเสร็จเนี่ยเขาก็จะเรียกเราไปตรวจสอบในส่วนของเอกสารนะครับ ว่าตรงไหมโอเคไหมเขาก็จะให้เซ็นชื่อนะครับแล้วก็เสีย ค่าธรรมเนียม100 บาทนะ ทีนี้นะครับว่าด้วยเรื่อง ประวัติอาชญากรนะครับพอเราได้เอกสาร2อย่างนี้นะครับเราต้องเอาไปส่งที่กองประวัติอาชญากรนะครับที่กรุงเทพนะครับ หรือว่าเราไม่สะดวกไปเราก็ต้องไปหาเบอร์ติดต่อเขานะครับแล้วก็อาจจะส่งแฟกซ์หรือว่าส่งอีเมลก็ได้นะครับแต่แนะนำให้ส่งอีเมลนะครับเพราะว่าอีเมลมันจะ เราใช้เครื่องสแกนนะแล้วส่งอีเมลไปรายละเอียดมันจะชัดกว่านะครับ ถ้าส่งแฟกซ์รายละเอียดอาจจะปริ้นออกมาแล้วมันไม่ชัดเนาะ เขาจะแนะนำอย่างนี้ก่อนนะครับ ทีนี้นะครับ พอเราส่งไปแล้วนะ เขาก็จะทำการคัดแยกคัดกรองประวัติให้เรานะครับ พอคัดแยกคัดกรองเสร็จเนี่ย เวลา ห้างร้านหรือว่าโรงงาน หรือว่าเอกชนนั่นเองนะครับ ถ้าเขาตรวจสอบประวัติเรานะครับ ก็จะไม่เจอแล้วนะครับแต่ถ้าตรวจในนามของราชการนะครับประวัติเราจะขึ้นโชว์อยู่นะครับว่าเป็นคดีประวัติอาชญากรเมาแล้วขับนะครับ ก็ยังค้างอยู่ต้องเข้าใจนะครับไม่ใช่วิธีการลบนะ แต่เป็นวิธีการคัดกรองเพื่อที่จะไม่ให้ เอกชน ตรวจสอบเจอ เนาะก็เหมือนเราหลบโรงงานนั่นเองนะครับก็จะประมาณนี้นะไม่ใช่วิธีการลบนะครับต้องเข้าใจด้วยเนาะ ก็ จะประมาณนี้นะครับ แล้วมีความรู้อีกข้อหนึ่งนะที่จะนำมาฝากนะครับถ้าใครโดนเหมือนลักษณะแบบผมนะครับแล้วถ้าจะไปทำ ใบขับขี่ท2นะครับใบขับขี่ท2เนี่ยก็คือว่า ใบขับขี่ ประเภท2คือใบอนุญาตขับขี่ ที่สามารถขับรถ ได้ทุกประเภท อย่างถูกต้องตามกฎหมายสามารถใช้ขับรถได้ทั้งสอง ได้ทั้งรถส่วนบุคคล โทษทีได้ทั้งรถส่วนบุคคลและ รถสาธารณะ เช่นรถ บรรทุก6ล้อรถตู้อะไรพวกนี้นะครับ ถ้าใครจะไปทำใบขับขี่ท2นะ ทางขนส่งเขารู้สึกว่าเขาจะเอาเอกสารนี้นะครับเหมือนที่ผมไปเอาเนี่ยนะครับเหมือนที่ผมเล่ามานะครับ ขนส่งเขาน่าจะเอานะครับถ้าใครคิดจะไปทำนะครับ ต้องไปเสียเวลาหาเอกสารแบบนี้นะครับถ้าใครมีประวัติเหมือนผมเนาะ โอเค นะครับ รายละเอียดเบื้องต้นก็จะประมาณนี้นะ <laughs> ถ้าใครสนใจหรือว่ากำลังเครียดในเรื่องนี้อยู่นะผมบอกเลยว่ามีวิธีแก้ไขนะครับแค่เมาแล้วขับนะครับ ไม่ใช่ฆ่าใครนะครับไม่ได้ปล้นจี้อะไรใครนะครับแต่ถ้า เป็นคดีแบบปล้นจี้ชิงทรัพย์อะไรพวกนี้นะครับหรืออาจจะ คัดกรองไม่ได้นะต้องบอกไว้ก่อนนะครับแต่ถ้าคดีเมาแล้วขับเนี่ย มันสามารถคัดกรองได้นะครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะ ของผมอายุความก็ตอนนี้ ก็เกือบจะ10 ปีแล้วนะครับ ก็ยังตรวจสอบเจอเนาะ ผมก็เลยเข้ากระบวนการคัดย่อคัดลอก คัดกรองอย่างนี้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็หลังจากที่เราส่งเอกสารส่งเมลให้ทางนู้นแล้วนะครับ ทางประวัติ อาชญากรแล้วทางกองประวัติแล้วนะครับ ก็จะประมาณ 1-2 เดือนทำการนะครับ เราก็สามารถ เข้าไปในระบบนะครับ แล้วก็เช็คออนไลน์นะครับ เขาก็จะมีบอกรายละเอียดให้เราเช็คนะครับ แล้วก็ มีสถานที่ที่เราสะดวกไปรับอะไรประมาณนี้วันไหนอะไรประมาณนี้ แล้วก็จะมีรายละเอียดในการไปรับ ใครไปรับแทนบ้าง ได้บ้างนะครับ หรือไม่สามารถไปรับเองได้บ้างอะไรเขาจะมีรายละเอียดบอกหมดเลยนะ ก็จะประมาณนี้ครับ ถ้าใครไม่เข้าใจก็สามารถคอมเมนต์มาสอบถามกันได้ครับ เรื่องประวัติอาชญากรนะ แต่ต้องเป็นคดีเมาแล้วขับนะครับผม <laughs> โอเคนะสำหรับคลิปนี้นะผมก็ต้องขอตัวลาสมาชิกทุกท่านไปก่อนนะ ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม จะมีอะไรมาเล่าให้ฟัง หรือว่าจะพาทำอะไรก็ฝากติดตามด้วยนะ ถ้าดูแล้วชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยเนาะ สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปแล้ว สวัสดีครับ บ๊ายบาย